สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบ ตุลาคมค่ะ ผลประมูลพันธบัตรสหรัฐอายุ ยี่สิบ ปี มูลค่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านเหรียญ ยิวประมูลสูงกว่ายิวตลาดถึง สองจุดห้า basis point Bid to cover ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย ดีมานด์แห้ง โดยเฉพาะจากต่างชาติ ดีลเลอร์จึงรับเละตามระเบียบค่ะ เศรษฐกิจสหรัฐแกร่งเกินลุ้นให้เฟดหยุดขึ้นดอกเบี้ย จี ดี พี Now โมเดลพยากรณ์ของเฟดสาขาแอตแลนตา ปรับประมาณการ ยู เอส Real จี ดี พี Growth คิว สาม ขึ้นจาก สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เป็น สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นักลงทุนกำลังสร้างความคุ้นเคยกับระดับปกติใหม่ของยิวพันธบัตรสหรัฐเหนือ สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ดูเหมือนยังทำใจไม่ค่อยไหวค่ะ ผลประกอบการสุดปังของ Netflix ช่วยตลาดไม่ได้ เมื่อคืนปิดลบทุกดัชนีหลัก NASDAQ นำลง Value ยังคง outperform growth สิบ sectors แดงล้วน เหลือเพียง King Energy เขียวโดดเด่น บวก สองจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ หุ้นกลุ่มราชันได้อานิสงส์จากน้ำมันพุ่งเสยคางคุณไบเดน ซึ่งแถลงมาตรการควบคุมราคาเชื้อเพลิง ทั้งผลาญคลังสำรองยุทธศาสตร์ สิบห้า ล้านบาร์เรล ตามที่ออกข่าวไปแล้วเมื่อวันก่อนหน้า แย้มค่ะว่าจะซื้อกลับไปเติม เอส พี อาร์ หากราคาต่ำกว่า เจ็ดสิบสอง เหรียญ พร้อมวิงวอนให้บรรดา Big Oil หยุดซื้อหุ้นคืนในยามสงคราม เพื่อนำเงินไปขยายกำลังการผลิต แต่ข้อเรียกร้องดังกล่าวค่ะ มิได้มีผลบังคับใดๆ ขณะนี้ดูเหมือนมีเพียงน้ำมันและหุ้นกลุ่มพลังงานที่ยืนหยัดต้านทานการพุ่งขึ้นอย่างร้อนแรงของดอลลาร์และยิวพันธบัตร นักกลยุทธ์ KTAM ยืนยันให้ปรับพอร์ต ทยอยลดสัดส่วนสินทรัพย์ที่ไม่ค่อยเข้าทาง สาม สมมติฐานสำคัญคือ Higher for longer Data dependent และ Below trend ยู เอส growth เพื่อสะสมกระสุนแล้วโยกเข้าใส่ สาม กองทุนตามธีมปฏิรูปพลังงานและ Supply Chain ได้แก่ เค ที Energy เค ที Mining และ เค ที เวียดนามค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างนะคะ เซ็ต Index ปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปดจุดเจ็ดสอง จุด ลบ หนึ่งจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยไซด์เวย์สร้างฐานเพื่อรอปรับขึ้น นักลงทุนคาดหวังผลงานของบริษัทจดทะเบียนฟื้นตัว และติดตามงบกลุ่มแบงค์ที่ออกมาต่อเนื่อง พร้อมรอตัวเลขจำนวนผู้ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานครั้งแรกของสหรัฐ ส่วนฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้า ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ ห้า ปี ปิดที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ สามสิบแปดบาท ยี่สิบสี่ สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทปิดที่ระดับอ่อนค่าสุดของวัน เนื่องจากนักลงทุนต่างชาติยังคงขายสุทธิพันธบัตรประมาณ สี่พันเก้าร้อย ล้านบาท และมีกระแสเงินทุนไหลออก ในช่วงบ่ายสกุลเงินดอลลาร์กลับมาแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลัก ส่วนในฝั่งของเอเชียค่ะ นิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดบวก เนื่องจากนักลงทุนคาดว่าดัชนี NASDAQ ของสหรัฐจะปรับตัวขึ้น หลังจากที่บริษัท Netflix ผู้ให้บริการสตรีมมิ่งภาพยนตร์รายใหญ่ของสหรัฐ เปิดเผยว่าได้ยอดสมาชิกทั่วโลกเพิ่มขึ้นเกินคาด โดยเฉพาะจากภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก นิกิปิดไปที่ สองหมื่นเจ็ดพันสองร้ ร้อยห้าสิบเจ็ดจุดสามแปด จุด บวก ศูนย์จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบค่ะ เนื่องจากนักลงทุนกังวลเกี่ยวกับความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นในระหว่างการประชุมสมัชชาใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์จีน เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดไปที่ สามพันสี่สิบสี่จุดสามแปด จุด ลบ หนึ่งจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบในวันพุธค่ะ เนื่องจากการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐได้บดบังปัจจัยบวกจากผลประกอบการที่ดีเกินคาดของบริษัทจดทะเบียน ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นสี่ร้อยยี่สิบสามจุดแปดหนึ่ง จุด ลบ ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบห้าจุดหนึ่งหก จุด ลบ ศูนย์จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นหกร้อยแปดสิบจุดห้าหนึ่ง จุด ลบ ศูนย์จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดลดลงในวันพุธ เนื่องจากนักลงทุนกังวลเกี่ยวกับเงินเฟ้อที่ระดับสูง แนวโน้มที่ธนาคารกลางต่างๆจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก รวมถึงรายงานผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนที่เป็นไปอย่างไร้ทิศทาง ซี เอ ซี สี่สิบ ปิดที่ หกพันสี่สิบจุดเจ็ดสอง จุด ลบ ศูนย์จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสี่หนึ่ง จุด ลบ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ หกพันเก้าร้อยยี่สิบสี่จุดเก้าเก้า จุด ลบ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ โดยได้รับแรงหนุนจากการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ รวมทั้งการคาดการณ์ที่ว่าเฟดจะเดินหน้าปรับขึ้นดอกเบี้ยอีก ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมทั้งในเดือนพฤศจิกายนและธันวาคม ทางฝั่งของสัญญาณน้ำมันดิบเวสเทซัสตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันพุธค่ะ เพิ่มขึ้นมา สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ แปดสิบห้าดอลลาร์ห้าสิบห้าเซนต์ต่อบาร์เรล หลังจากสหรัฐเปิดเผยสต็อกน้ำมันดิบลดลงมากกว่าคาดในสัปดาห์ที่แล้ว อย่างไรก็ดีค่ะ ภาวะการซื้อขายเป็นไปอย่างผันผวน หลังจากรัฐบาลประกาศว่าจะระบายน้ำมันจากคลังสำรองทางยุทธศาสตร์เพื่อสกัดการพุ่งขึ้นของราคาน้ำมัน ส่วนในฝั่งของเบรนท์ค่ะ เพิ่มขึ้นมา สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เก้าสิบสองดอลลาร์สี่สิบเอ็ดเซนต์ต่อบาร์เรล ทางฝั่งสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงในวันพุธค่ะ เนื่องจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์และการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเป็นปัจจัยกดดันตลาด สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนธันวาคม ลบ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่ดอลลาร์ยี่สิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากในเช้าวันนี้นะคะ และในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ว่าทุกคนก็สามารถทำธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินาราสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ